Hello?
Peekaboo.
อืม อย่ากัดนะจอด ต้นว่านหางจระเข้แม่นะ อย่า ชมสิมันคืออะไรแม่มันคืออะไร ห้ามกัด ห้ามกัดไปเลย กัดจะบอกจอด ไปเลยมึง เอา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  อย่าไปกัด ตีนะ บอกมาฟังจอดนี่เดี๋ยวเถอะ มาคิดเด้อ เอาปล่อยให้กัดก่อนสักหน่อยเอา เดี๋ยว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  แม่ซื้อมาต้องแพงแน่นี่จอดเอ้ย อืม มาคิดเด้อ นั่นนั่นไปกัดแล้วมันก็เป็นอย่างหน่อยหน่อยบ้าง บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่าไปทำสิ จะโดนทำไมบ้าง แม่เพิ่งจะไปซื้อมาเนี่ยนี่ แม่ซื้อมา เกือบเกือบยี่สิบดอลลาร์แล้วนะต้นนี้นะนะ ต้นไอ้ว่านหางจระเข้เนาะสิบเก้าจุดกว่าๆอีหยังนั่นล่ะ นั่นเนี่ย ต้นบ่งามปานใดดอก เอาเอามันตีแม่พะดูดู ตีแม่ดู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 สิ ดูตีแม่ดูสิเด็กตีแม่น่ะ ขี้ดื้อ